สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพามาชม เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณปี 2545 เนื้อผง วัดจุฬามณีของหลวงพ่ออิฐ เป็นการรวบรวมชนวนเก่ามากมาย ซึ่งหลวงพ่ออิฐได้สะสมชนวนมวลสาร เพื่อนำมาผสมรวบรวมให้เป็นวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธานุภาพ ตั้งแต่ยังเป็นชนวนเลยนะครับ เหรียญจำปีรุ่นนี้เป็นปีพ.ศ. 2545 เป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่ง เหมาะที่จะเก็บสะสมนะครับ แล้วก็พุทธคุณพุทธานุภาพ ของท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี เป็นที่เลื่องลือเกี่ยวกับเรื่องความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ ขอพรในเรื่องของโชคลาภ จะเห็นว่ารูปทรงพระสวยงามมาก มีมวลสาร ให้เห็นเป็นเม็ดๆนะครับ มวลสารด้านหลังเป็นยันของท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีโดยเฉพาะ เนื้อละเอียดสวย ก็พระมีอายุ 20 ปีแล้วครับ เนื้อสวยจัดจ้านมาก สวัสดีครับ